คดีที่สุดที่มีวันนี้ วันที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีที่สุด ที่วันนี้มีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้เกิดมา มีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีห้องนอนที่นอนหลับสบาย ในทุกๆวันฉันมีความสุขกับการทำงานของฉัน ฉันโชคดีที่มีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาฉันเสมอ ฉันโชคดีที่ทำให้ฉันได้สื่อสารและทำงานได้อย่างสบายๆ ฉันโชคดีที่สุดที่มีอิสรภาพทางเวลา และฉันก็โชคดีที่สุดที่ฉันมีรายได้ในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่ฉันได้ออกแบบชีวิตของฉันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและมีความสุข ในทุกๆเช้า การใช้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มมีคุณค่า ฉันได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาด้วยความยินดี และฉันก็โชคดี สามารถเอาชนะความท้าทายของฉันได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันโชคดีที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และฉันก็ได้ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตออกไป และเพิ่มนิสัยใหม่ที่ดีเข้ามาแทนในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีความกระตือรือร้นกับทุกๆเรื่องของชีวิต และฉันก็โชคดีที่มีไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นทำให้ฉันทำงานได้อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ฉันโชคดีที่ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย และในทุกๆวันสิ่งที่ฉันได้รับเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขและมีความสุขและมีเสียงหัวเราะในตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีที่ฉันประสบความสำเร็จและสามารถทำสิ่งเล็กๆให้มีคุณค่าและยิ่งใหญ่ได้ ประสบความสำเร็จได้ ฉันคู่ควรแล้วกับงานที่ฉันทำในวันนี้ ฉันคู่ควรแล้วกับความมุ่งมั่นตั้งใจ และเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อย่างไม่มีขีดจำกัด ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีและเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะการเรียนรู้เป็นต้นกำเนิดแห่งความร่ำรวย ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น โชคดีที่มีเพื่อนที่คอย support ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้นำทางให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จมาจนทุกวันนี้ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้ฉันได้อ่าน ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณเงินของฉันที่ทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างไม่มีจำกัดและอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน และสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนทุกวันนี้ ฉันโชคดีที่มีบ้านให้ฉันได้อยู่ มีห้องนอนให้ฉันได้นอนหลับอิ่มสบาย มีโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีงานให้ฉันทำ มีอาหารที่มีประโยชน์ มีอากาศให้ฉันได้หายใจ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในทุกๆวัน โชคดีที่ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนที่คอย support ฉันตลอดเวลา มีญาติพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ และมีเวลามากมายที่ทำให้ชีวิตของฉันดำเนินไปได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันโชคดีที่ประสบความสำเร็จมากมาย ไม่ว่าทางด้านการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ต่างๆ ฉันโชคดีที่สุดที่วันนี้ยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีที่วันนี้ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันโชคดีที่เกิดมามีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม และโชคดีที่มีห้องนอนที่นอนหลับสบาย ฉันโชคดีที่มีงานให้ฉันทำในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอาหารที่มีประโยชน์ ทำให้ฉันได้กินอาหารในทุกๆมื้อได้อย่างดีที่สุด ฉันโชคดีที่มีรถยนต์ที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉัน มีลูกอยู่เป็นกำลังใจให้กับฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น และโชคดีที่มีโทรศัพท์มือถือที่ได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีเพื่อนดีๆที่คอย support ฉันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้และการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เพื่อความสุขและแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีสมองอัจฉริยะที่สร้างงานสร้างเงินให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดี และมีอิสรภาพทางด้านการงาน การเงิน และทางด้านเวลา ฉันโชคดีที่ได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ ได้ดื่มน้ำสะอาด ทำให้ร่างกายของฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันโชคดีที่ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันแข็งแกร่งยอดเยี่ยม ฉันเชื่อว่าคุณค่าในตัวของฉันทำให้ฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี ฉันโชคดี ในทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับฉันเสมอ ฉันโชคดีที่มีงานให้ฉันทำในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอาหารที่มีประโยชน์ให้ฉันได้กินทุกมื้อ ฉันโชคดีที่มีรถยนต์ที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับชีวิตของฉัน ฉันโชคดีที่มีลูกอยู่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันโชคดีที่มีโทรศัพท์มือถือ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้อ่าน มีเพื่อนที่ดีๆที่คอย support ฉัน ฉันยังมีเวลาเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อความสุขและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน ฉันโชคดีที่สุดที่แขนของฉันแข็งแรง มือของฉันแข็งแรง หยิบจับอะไรได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่ระบบการหายใจของฉันทำงานได้เป็นอย่างดี อวัยวะภายในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันโชคดีที่หัวใจของฉันสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างดี ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะที่สร้างงานสร้างเงินให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา และมีอิสรภาพทางด้านการงาน เป็นคนที่โชคดีที่ได้เกิดมา มีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม ในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอาหารที่มีประโยชน์ให้ฉันได้กินทุกมื้อ ฉันโชคดีที่มีรถยนต์ที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบาย ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับชีวิตของฉัน ฉันโชคดีที่มีลูกอยู่เป็นแรงบันดาลใจให้กับฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันโชคดีที่มีโทรศัพท์มือถือ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้อ่าน มีเพื่อนที่ดีๆที่คอย support ฉัน ฉันยังมีเวลาเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพื่อความสุขและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน ฉันโชคดีที่สุดที่แขนของฉันแข็งแรง มือของฉันแข็งแรง หยิบจับอะไรได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่ระบบการหายใจของฉันทำงานได้เป็นอย่างดี อวัยวะภายในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด ฉันโชคดีที่หัวใจของฉันสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้อย่างดี ฉันโชคดีที่มีสมองอัจฉริยะที่สร้างงานสร้างเงินให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา และมีอิสรภาพทางด้านการงาน ในทุกๆวันฉันมีความสุขกับการทำงานของฉัน ฉันโชคดีที่มีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาฉันเสมอ ฉันโชคดีที่ทำให้ฉันได้สื่อสารและทำงานได้อย่างสบายๆ ฉันโชคดีที่สุดที่มีอิสรภาพทางเวลา และฉันก็โชคดีที่สุดที่ฉันมีรายได้ในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่ได้รับอากาศอันบริสุทธิ์ ได้ดื่มน้ำสะอาด ทำให้ร่างกายของฉันมีสุขภาพที่ดี ฉันโชคดีที่ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันแข็งแกร่งยอดเยี่ยม ฉันเชื่อว่าคุณค่าในตัวของฉันทำให้ฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากสิ่งเล็กๆให้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี ฉันโชคดีในทุกๆวันเป็นวันที่ดีสำหรับฉันเสมอ ฉันโชคดีที่ฉันได้ออกแบบชีวิตของฉันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและมีความสุข ในทุกๆเช้าการใช้ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มมีคุณค่า ฉันได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผ่านมาด้วยความยินดี และฉันก็โชคดีสามารถเอาชนะความท้าทายของฉันได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันโชคดีที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และฉันก็ได้ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตออกไป และเพิ่มนิสัยใหม่ที่ดีเข้ามาแทนในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีความกระตือรือร้นกับทุกๆเรื่องของชีวิต และฉันก็โชคดีที่มีไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นทำให้ฉันทำงานได้อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ฉันโชคดีที่ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมาย และในทุกๆวันสิ่งที่ฉันได้รับเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขและมีความสุขและมีเสียงหัวเราะในตลอดทั้งวัน ฉันโชคดีที่ฉันประสบความสำเร็จและสามารถทำสิ่งเล็กๆให้มีคุณค่าและยิ่งใหญ่ได้ ประสบความสำเร็จได้ ฉันคู่ควรแล้วกับงานที่ฉันทำในวันนี้ ฉันคู่ควรแล้วกับความมุ่งมั่นตั้งใจ และเห็นคุณค่าในตัวเองเสมอ ฉันโชคดีที่สุดที่ฉันได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อย่างไม่มีขีดจำกัด ฉันเป็นผู้ฟังที่ดีและเรียนรู้อยู่เสมอ เพราะการเรียนรู้เป็นต้นกำเนิดแห่งความร่ำรวย ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น โชคดีที่มีเพื่อนที่คอย support ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้นำทางให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จมาจนทุกวันนี้ ฉันโชคดีที่มีหนังสือให้ฉันได้อ่าน ได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ฉันโชคดีที่มีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณเงินของฉันที่ทำให้ฉันได้ใช้ชีวิตอย่างไม่มีจำกัดและอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน และสามารถยืนหยัดอยู่ได้จนทุกวันนี้ ฉันโชคดีที่มีบ้านให้ฉันได้อยู่ มีห้องนอนให้ฉันได้นอนหลับอิ่มสบาย มีโทรศัพท์มือถือที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีงานให้ฉันทำ มีอาหารที่มีประโยชน์ มีอากาศให้ฉันได้หายใจ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทำให้ฉันสะดวกสบายในทุกๆวัน โชคดีที่ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนที่คอย support ฉันตลอดเวลา มีญาติพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ และมีเวลามากมายที่ทำให้ชีวิตของฉันดำเนินไปได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ฉันโชคดีที่ประสบความสำเร็จมากมาย ไม่ว่าทางด้านการงาน การเงิน และ ความสัมพันธ์ต่างๆ ฉันโชคดีที่สุดที่วันนี้ยังมีลมหายใจ ฉันโชคดีที่วันนี้ยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ฉันโชคดีที่เกิดมามีอวัยวะครบ สามสิบสอง มีสุขภาพที่ยอดเยี่ยม และโชคดีที่มีห้องนอนที่นอนหลับสบาย ฉันโชคดีที่มีงานให้ฉันทำในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอาหารที่มีประโยชน์ ทำให้ฉันได้กินอาหารในทุกๆมื้อได้อย่างดีที่สุด ฉันโชคดีที่มีรถยนต์ที่ทำให้ฉันเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่มีพ่อแม่อยู่เคียงข้างฉัน มีลูกอยู่เป็นกำลังใจให้กับฉัน ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น และโชคดีที่มีโทรศัพท์มือถือที่ได้สื่อสารกับคนบนโลกใบนี้ ฉันโชคดีที่มีเพื่อนดีๆที่คอย support ฉันในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความรู้และการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เพื่อความสุขและแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน ฉันโชคดีที่สุดที่มีสมองอัจฉริยะ ที่สร้างงานสร้างเงินให้กับฉันในทุกๆวัน ฉันโชคดีที่มีอุปกรณ์ในการทำงานได้อย่างดี และมีอิสรภาพทางด้านการงาน การเงิน และทางด้านเวลา ฉันโชคดีที่สุด ที่จักรวาลได้จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ